เพราะเส้นทางสู่ความมั่งคั่งของแต่ละคนแตกต่างกัน SCB Wealth เราเข้าใจทุกความต้องการ และคิดจากลูกค้าโดยยึดผลประโยชน์สูงสุดของลูกค้าเป็นที่ตั้ง ผ่านการออกแบบแผนให้คำปรึกษาการบริหารความมั่งคั่ง ตามเป้าหมายของลูกค้าแต่ละบุคคล พร้อมมอบประสบการณ์อย่างไร้รอยต่อ ระบบ AI จะนำข้อมูลลักษณะและความต้องการของลูกค้ารายบุคคล มาวิเคราะห์ร่วมกับผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของทางธนาคารและบริษัทในเครือที่เหมาะกับลูกค้าแต่ละคน พร้อมทั้งข้อมูลการเปลี่ยนแปลง และทิศทางของตลาดรายวัน ผสานกับบทวิเคราะห์เชิงลึกจากทีมผู้เชี่ยวชาญของ SCB จากนั้นระบบ AI อัจฉริยะของธนาคาร จะนำข้อมูลทั้งหมดมาประมวลผล มาเป็นแผนการบริหารความมั่งคั่งเพื่อคุณโดยเฉพาะ ที่ตอบโจทย์ครอบคลุมในทุกมิติความต้องการของลูกค้า ทั้งเป้าหมายส่วนตัว ธุรกิจ และครอบครัว พร้อมให้คำแนะนำ คัดสรรผลิตภัณฑ์และบริการแบบครบวงจร ที่เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละคนอย่างแม่นยำ และ AI จะส่งต่อข้อมูลไปยังทีมที่ปรึกษาการลงทุนของคุณ ที่ไม่ได้เพียงแค่แนะนำ แต่เข้าใจเป้าหมายของคุณที่สุด และพร้อมวางแผนได้อย่างตรงใจ ร่วมกับทีมที่ปรึกษาด้าน Wealth Planning and Family Office เพื่อให้คำแนะนำเชิงกลยุทธ์ในการบริหารทรัพย์สิน และสร้างแผนการส่งต่อความมั่งคั่ง และธุรกิจของครอบครัวอย่างยั่งยืน และไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ก็สามารถเข้าถึงบริการคำปรึกษาด้านการลงทุน ผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มแบบเรียลไทม์ได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วยบริการ My Alert แจ้งเตือนทิศทางการลงทุน พร้อมผู้ช่วย AI Advisory Chatbot ที่แนะนำกองทุนได้ตลอด 24 ชั่วโมง ให้คุณตัดสินใจลงทุนได้แม่นยำขึ้น และสามารถคลิกลงทุนได้เองทันที ผ่าน SCB Easy App SCB Wealth เราเข้าใจทุกความต้องการของลูกค้าอย่างลึกซึ้ง ไม่หยุดเพื่อทุกความมั่งคั่งที่เป็นไปได้ เพราะความสำเร็จของคุณ คือความสำเร็จของเรา